ตัวนี้เป็นเชลโลของคุณโลธาแซมมิงเกอร์ครับหลังจากทำการที่ซ่อมกาวแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ sound post เนี่ยก็จะล้ม ตามปกติ ตัวนี้เราทำการติด fingerboard ให้ด้วยเพิ่มนะครับแข็งว่าแข็งแรงเดี๋ยวตอนที่คุณโลธามาแกก็จะซ่อมให้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราจะสาธิตวิธีการนำ sound post ออกเราก็จิ้มมันเลย จิ้มเสร็จแล้วเราก็ ทำการสอดแทรกออกมา ปกติเขาจะเอาออกทางรูที่เป็นด้านนี้นะครับ เพราะว่า sound post เชลโลค่อนข้างใหญ่ ง่ายนิดเดียว เสร็จแล้ว แล้วเราก็ใส่กลับคืนเข้าไปที่เดิมด้วยอุปกรณ์ชนิดนี้ ของ sound post ไวโอลินตอนนี้ sound post เนี่ยวิธีการเจาะ จะแบ่งออกเป็น3ส่วนจริงๆแล้วเราจะเจาะ1ใน3แต่นี้ผมจะใช้แนวเดิมที่คุณโรท่าแกใส่ไว้ จะเห็นว่าตอนนี้ sound post เข้าไปตั้งอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วนะ โอเคตอนนี้ผมเข้าไปซิดข้างในนะครับกล้องส่องมาเห็นไหมฮะเอาให้เห็น ตอนนี้คือเวลาเราตั้งเนี่ยเราก็จะต้องมีอุปกรณ์2ชิ้นจริงๆแล้วเราจะใช้เชือกถ้าสำหรับเป็น double bass แต่ว่าปกติเราจะใช้ช้อนตั้ง sound post ไวโอลินกับช้อนตั้ง sound post เชลโล สองตัวนี้ในการดึงเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องดึง end pin นะครับ end pin ที่เรียกว่าส่วนของ end pin ตรงนี้ออกมาเพื่อจะดูที่ก้น ว่ามีลักษณะตั้งตรงไหมนะฮะขอเชิญกล้องตรงนี้หน่อยเล็งเข้าไป เข้ารูไป คุณจะเห็นว่ามันตรงไม่ตรงโอเค เห็นนะครับเรียบร้อยผ่านไปตอนนี้ส่วนที่ท่านต้องทำก็คือเล็งให้ตรง แล้วก็ จับให้ได้มุม แต่ว่าตอนนี้เราต้องเอา ตัวหย่องของเชลโลตัวนี้ซึ่งเป็นของคุณโลธาตัวนี้นะครับตั้งเข้าไป ในตำแหน่งนี้ ผมต้องเล็งให้ได้ก่อน เราหลังจากที่เราทำเสร็จเราก็ต้องทำการวัด ตอนนี้เห็นว่ามันห่างมากปกติเกิน เต็มที่10ได้เข้ามาอีกนิดนึง เสาล่าง ปกติแล้วช่างเนี่ยจะเล็งเสาล่างเนี่ยเขาจะทะแยงมาด้านข้างนิดหนึ่งด้านหน้า เราเล็งจากตรงนี้มันจะมีมุมที่ให้เราวัดจากฝั่งนู้นนะครับเป็นตะเข็บของฝั่งนู้น เสร็จแล้วเราก็วางเข้าไปใหม่อีกทีนึงเพื่อจะวัดแนว ลึก แนวลึกเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ ไม่เกิน5อันนี้ลึกไป นะครับตอนนี้ลึกไป มันควรจะออกมาประมาณสัก4 5 4 5 มิล ดึงออกมาแล้วมันก็จะไม่ล้มด้วย โอเค ส่องที่ข้างล่างอีกที ตอนนี้ขาเราเฉอย่างนี้